พระสงฆ์กำลัง ติดตั้งป้ายนะครับ ไวนิลแปลงพุทธเกษตรวิถีชุมชนวัดนาม่วง ได้รับความร่วมมือจาก พระสงฆ์องค์เจ้าที่พักสงฆ์ระไมนะครับ รูปนี้ก็ พี่หลวงหลวงพี่ หลวงพี่แป๊กนะครับ ตอนนี้เริ่มยกได้แล้วครับ ความกว้างห้าเมตรนะครับ
ลาว ลาวมาตาที่มีลายอยู่นั้นลาวมาแล้ว
ป้ายของเรา
ลักพ่อเลยไหมเดี๋ยวนั้นลักยาวมันใจเออ
นี่ก็หลวงพี่เอนะครับ
สามลักยาวมันลักเลย นี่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 